สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมุมมองการลงทุนรายเดือนจาก Krungthai CIO วันนี้ผมโอวิริยะชัยนะครับ อยู่กับคุณต้นประมุขมรสิทธิ์นะครับผม
ครับ
ครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับการลงทุนเนี่ย เอ่อถือว่าความผันผวนในตลาดสูงมากนะครับผมในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหลังจากที่เรามีการอัปเดตมุมมองไปไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นนะครับมีการปรับตัวลงมาเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งอเมริกาหรือว่าฝั่งยุโรปรวมถึงฝั่งจีนด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับเรามีอัปเดตสั้นๆนะครับในมุมของเศรษฐกิจนะครับเริ่มจากตัวเศรษฐกิจของฝั่งอเมริกานะครับผมมีการ ปรับตัวลงของตัว จี ดี พี forecast นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว World Bank หรือว่าตัว ไอ เอ็ม เอฟ นะครับผมมีการ revise down ตัว จี ดี พี ลงมานะครับรวมถึงตัวธนาคารต่างๆเนี่ยที่มีการปรับมุมมองในในเชิงของการเติบโตที่ช้าลงของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับผมบวกกับตัวเงินเฟ้อเงินเฟ้อปัจจุบันนะครับต้องถือว่าระดับเงินเฟ้อประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าของฝั่งสหรัฐเนี่ยเป็นเรทสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีเลยนะครับผมจึงเป็นภาพที่ทำให้มุมมองทางเศรษฐกิจเนี่ยดูแย่ลงนะครับแล้วก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมานะครับผมก็ ดังนั้นนะครับในตอนนี้นะครับเราจึงเห็นว่าการถือเงินสดนะครับผมจะเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่ดูจะปลอดภัยแล้วก็ให้ผลตอบแทนดีกว่าสินทรัพย์อื่นๆนะครับเรามีการโชว์ภาพให้ดูนะครับผมในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่าการถือครองเงินสดเนี่ยให้ผลตอบแทนดีกว่าสินทรัพย์อื่นๆนะครับแล้วก็ในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนนะครับ ทางทีม Krungthai CIO ของเรานะครับผมเรายังเชื่อว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยการที่ตลาดมีความผันผวนสูงอยู่เนี่ยการเพิ่มสัดส่วนเงินสดในใน portfolio เนี่ยเป็นทางเลือกในการลงทุนที่ดีนะครับ ทีนี้นะครับมีคำถามเข้ามาหลายหลายๆท่านนะครับถามทีมเราเข้ามาว่าเอ๊ะแล้วการที่หุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลงมาเยอะนะแล้ว valuation หรือว่าความถูกแพงของหุ้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมในสไลด์นี้นะครับเราโชว์ให้ดูนะครับว่า ตลาดหุ้นส่วนใหญ่เนี่ย ในในแง่ของความถูกแพงหรือว่า valuation เนี่ยถ้าเราดูจากตัว price to earning นะครับมีการปรับตัวลงมาเยอะนะครับโดยเฉพาะตลาดที่ดูไฮไลท์ในตอนนี้เนี่ยคือฝั่งญี่ปุ่นและก็เอเชียนะครับที่เราดูว่าตัว พี อี ปัจจุบันนะครับเทียบกับค่าเฉลี่ย สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าถูกและก็น่าสนใจมากนะครับผมวันนี้เดี๋ยวทางคุณต้นนะครับผมเขาจะมาเล่าให้ฟังนะครับตลาดในเอเชียที่ว่าเนี่ยนอกจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมีตลาดไหนที่มาดูน่าสนใจในตอนนี้นะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับเราเชื่อว่าความผันผวนที่มีในตอนนี้เนี่ย แน่นอนว่าเกิดจากความที่การกังวลเรื่องเศรษฐกิจนะครับผมแล้วก็เป็นปัจจัยทางพื้นฐานจริงๆนะครับผมดังนั้นเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามมุมมองจากคุณต้นประมุขมรสิทธิ์นะครับผมในฐานะ Head of Krungthai CIO นะครับว่าเราจะจัดพอร์ตการลงทุนอย่างไรและมีกลยุทธ์ในการรับมือความผันผวนอย่างไรบ้างนะครับผมคุณต้นครับ
ครับขอบคุณครับคุณโอเอ่อสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับของ Krungthai CIO ประจำเดือนนี้นะครับก็อย่างที่คุณโอเกริ่นมาข้างต้นนะครับเอ่อตลาดเนี่ยได้รับรู้ข่าวร้ายนะครับมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับแล้วก็เอ่อปรับปรับตัวลงมาเอ่อสักระยะหนึ่งแล้วเอ่อซึ่งเรามองว่าสถานการณ์เงินเฟ้อเนี่ยจะยังเป็นสถานการณ์ที่ยังคงเป็นต่อเนื่องจนถึงสิ้นปีเอ่อเราเริ่มเห็นนะครับสัญญาณชะลอตัวนะครับ จากผลกระทบเงินเฟ้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง retail sale ในสหรัฐอเมริกานะครับที่ออกมารอบล่าสุดเนี่ยออกมาก็ถือว่า ผิดความคาดหวังกับตลาดนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะเป็นสัญญาณที่น่ากังวลนะครับก็คือดัชนีอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกานะครับที่ล่าสุดเนี่ย ดัชนีชี้วัดเนี่ยเริ่มปรับตัวลงนะครับ ปัจจัยหลักๆก็อย่างที่เรียนไปนะครับก็คือเรื่อง เรื่องเงินเฟ้อที่อยู่ระดับค่อนข้างสูงนะครับอีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องตัวเฟดนะครับที่เริ่มขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วนะครับเรายังมองว่าเฟดเนี่ยยังคงจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แรงกดดันจากเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเรายังคงคิดว่าจะเป็นปัจจัยกดดันตลาดต่อไปในปีข้างหน้านะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับคือเราในมุมพื้นฐานเศรษฐกิจนะครับเรามองว่า ไซเคิลของเศรษฐกิจรอบนี้เนี่ยเราคงไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น deep recession เหมือนตอนปี สองพันแปด นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามองว่าเศรษฐกิจอเมริกานะครับปัจจัยพื้นฐานในแง่ของ เอ่อ household wealth นะครับหรือหรือฐานะการเงินของประชาชนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังถือว่าดีนะครับแล้วก็เรื่องการจ้างงานนะครับคือการจ้างงานในอเมริกาเนี่ยก็ยังถือว่ามีอัตราการจ้างงานที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเราไม่ได้มองว่ามีจุดที่เป็นบับเบิ้ลเหมือนในปี สองพันแปด นะครับคราวนี้กลับมาเรื่องกลยุทธ์การลงทุนนะครับเรามองว่าตลาดเนี่ยอย่างที่เรียนไปก็คือว่ามันเริ่ม correct มาตั้งแต่ต้นปีนะครับสิ่งที่เรามองนะครับว่าจุดไหนจะเป็นจุดที่ตลาดต่ำสุดนะครับเรามองว่าตลาด housing นะครับของทั้งสหรัฐอเมริกาและของจีนเนี่ยจะต้องหยุด ลดลงก่อนนะครับโดยเฉพาะอย่างของจีนเนี่ย ได้ปรับลดลงมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า housing จีนเนี่ยสามารถหาจุดต่ำสุดได้นะครับเรามองว่าอันนี้เป็นสัญญาณที่ตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้นะครับส่วนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยราคา อสังหาริมทรัพย์เนี่ยยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเราคิดว่าราคาของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยควรจะต้องปรับลดลงมาสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนเรื่องการลงทุนนะครับกองทุนการลงทุนที่เราแนะนำนะครับถ้าลูกค้าเนี่ย ลงทุนได้เลยนะครับเรามองว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเนี่ยเราคิดว่าลูกค้าเนี่ยสามารถทยอยสะสมได้โดยตลาดที่เราแนะนำนะครับก็คือตลาดญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าตลาดญี่ปุ่นเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ขึ้นมา แรงเท่ากับตลาดอเมริกาหรือตลาดในยุโรปนะครับแล้วญี่ปุ่นเนี่ยมันมีเรื่องที่ว่าการควบคุมโควิดเนี่ยมันสามารถทำได้ดีแล้วนะครับแล้วราคาหุ้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ปรับตัวขึ้นอย่างอย่างมีนัยสำคัญนะครับอีกทั้งปัจจัยพื้นฐานของหุ้นในญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าถูกมากถ้านับเทียบกับในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่านะครับถ้าการลงทุนในญี่ปุ่นณปัจจุบันนะครับเราถือว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับถ้าเกิดความผันผวนเกิดขึ้นนะครับ อีกตลาดหนึ่งนะครับที่เราแนะนำให้ลูกค้าทยอยสะสมได้เลยนะครับคือตลาดเวียดนามนะครับตลาดเวียดนามได้ปรับตัวมาค่อนข้างแรงนะครับจากจุดสูงสุดที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะครับณปัจจุบันเนี่ยลงมาเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับของประเทศเวียดนามเองนะครับซึ่งเป็นประเทศที่อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยเรามองว่าค่อนข้างดีนะครับแล้ว valuation ของตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เท่ากว่าๆเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นจุดที่สามารถทยอยสะสมได้นะครับ ส่วนการลงทุนอีกประเภทหนึ่งนะครับถ้าลูกค้านะครับชอบลงทุนแบบจับจังหวะตลาดนะครับหรือ tactical นะครับณปัจจุบันเนี่ยเราแนะนำให้ ลงทุนใน หุ้นกลุ่มพลังงานนะครับโดยที่เราแนะนำว่า ให้ลูกค้าเนี่ยซื้อในช่วงที่ราคาน้ำมันเนี่ยเทรดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญต่อบาร์เรลนะครับแล้วทำกำไรอยู่ในช่วงประมาณหนึ่งร้อยสิบเหรียญต่อบาร์เรลขึ้นไปนะครับ เหตุผลที่เราแนะนำ trading buy ณ level ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญต่อบาร์เรลนะครับก็คือว่าเรามองว่าณปัจจุบันนะครับธุรกิจน้ำมันเนี่ยยังมีปัญหาเรื่อง supply นะครับคือ supply ใหม่ๆเนี่ยยังเข้ามาไม่ทันนะครับเพราะว่าการลงทุนในในอดีตเนี่ยมันยังขาดแคลนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตลาดอเมริกานะครับที่ลูกค้าหลายๆท่านอาจจะมีคำถามเยอะนะครับตลาดอเมริกาเนี่ยเราอาจจะยังแนะนำให้ชะลอลงทุนไปก่อนนะครับเพราะว่าเราคิดว่าตลาดอเมริกาเนี่ยกำลังจะเข้า bear market นะครับเพราะว่าคำว่า bear market เนี่ยคือตลาดย่อตัวนะครับจากจุดสูงสุดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ย่อมาแล้วประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเราเรามองว่าถ้าตลาดย่อตัวเนี่ยจุดที่ลูกค้าเนี่ยทยอยสะสมได้นะครับถ้าถ้าเปรียบเทียบนะครับถ้าเราผมยกตัวอย่างก็คือตลาดดัชนีนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยไม่น่าจะเทรดหลุดแนวรับที่ สามพันสามร้อย นะครับซึ่งเป็นเอ่อเลเวลที่ถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็อันนี้เป็นมุมมองคร่าวๆนะครับของ Krungthai CIO Office นะครับของเดือนนี้นะครับ
ครับผมครับก็ โดยสรุปแล้วนะครับผมก็ภาพรวมเนี่ยเรายังเรายังเชื่อว่าเศรษฐกิจโดยเฉพาะสหรัฐนะครับผมยังไม่ได้เข้าสู่ภาวะที่เป็นเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession นะครับผมแต่ว่าการลงทุนเนี่ยยังคงมีความเสี่ยงอยู่ในระยะสั้นนะครับผม วันนี้เราได้ไปหลายไอเดียเลยนะครับคุณต้นนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยเรามองว่าตลาดในฝั่งของเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือเวียดนามเนี่ย โดยพื้นฐานเนี่ยแล้วก็จากราคาที่ปรับตัวลงมานะครับผมถือว่าปัจจุบันเนี่ยทยอยสะสมได้นะครับอย่างเช่นตลาดเวียดนามเนี่ยเราเห็นว่า พี อี เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด เท่ากว่าๆเนี่ยถือว่าเป็นระดับที่น่าสนใจนะครับญี่ปุ่นเองเนี่ยความถูกแพงเนี่ยในแง่ของ valuation ก็ถูกนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ว่าในระยะสั้นเนี่ยญี่ปุ่นอาจจะเปิดประเทศนะครับผมเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปเที่ยวได้ซึ่งก็เป็นปัจจัยสนับสนุนเศรษฐกิจญี่ปุ่นเช่นกันนะครับในมุมของสหรัฐนะครับสหรัฐเนี่ยที่เป็นตลาดที่นักลงทุนไทยชื่นชอบ ลงทุนกันมาหลายปีแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าที่ระดับราคา สามพัน สามพันแปดร้อย จุดของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยเป็นจุดที่น่าเข้านะครับผมโดยที่แนวรับสำคัญถัดไปเนี่ยอยู่ที่ สามพันสามร้อย จุดนะครับบนภาพ valuation หรือ พี อี เนี่ยแค่ประมาณ สิบสี่ เท่ากว่าๆตรง สามพันสามร้อย จุดเนี่ยเราจึงมองว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับในส่วนของราคาน้ำมันหรือว่าการลงทุนในหุ้นพลังงานนะครับเราแนะนำให้เป็น trading buy นะครับผมก็คือว่า ลองมองหาจุดเข้าซื้อที่ราคาน้ำมันอย่างเช่นตัว crude oil เนี่ยที่ระดับหนึ่งร้อยเหรียญต่อบาร์เรลนะครับผมแล้วก็มองกรอบในการทำกำไรเนี่ยประมาณสิบเหรียญก็คือว่าเล่นตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบเหรียญนะครับผมอันนี้คือเป็นตัว trading buy ในใน tactical call ของทางทีม Krungthai CIO ต่อไปนะครับผมเราจะ มองหาการลงทุนที่ใกล้ตัวนักลงทุนไทยมากขึ้นนะครับผมก็คือตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับที่มีคำถามเข้ามานะครับว่า ในตัวบอนด์ยิลด์หรือว่าตัวดอกเบี้ยนโยบายของไทยเราเองเนี่ยทิศทางจะเป็นอย่างไรแล้วก็คำถามสำคัญก็คือว่าสามารถลงทุนได้เลยหรือเปล่านะครับหรือว่าต้องรอให้ธนาคารกลางหรือว่าตัวแบงก์ชาติเราเนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายก่อนถึงจะเข้าลงทุนนะครับเดี๋ยว เรามีกูรูครับในฐานะ บอนด์ไทยเนี่ยเข้ามาให้ให้มุมมองนะครับผมแล้วก็ให้กลยุทธ์การลงทุนของเรานะครับผม
ขอบคุณครับคุณโอสำหรับคำถามจากเพื่อนนักลงทุนที่บอกว่า เอ่อเราควรจะรอการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนที่จะเข้าลงทุนใน พันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้ ก่อนหรือไม่นั้นเนี่ยนะครับ เอ่อเรามาทำความรู้จักอัตราดอกเบี้ยนโยบายสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่านโยบายนะครับกำหนดโดยธนาคาร กลางทั่วโลกนะครับอย่างเช่นของสหรัฐนี่เรียกว่า Fed Fund Rate ก็มีอายุหนึ่งวันนะครับ ของมาเลเซียก็มีอายุหนึ่งวัน ของอินโดนีเซียนี่สิบสี่วัน ของไทยเราเนี่ย ชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยรับซื้อคืนพันธบัตรรัฐบาลนะครับเดิมทีเราก็สิบสี่วัน แต่เราก็เปลี่ยนมาเป็นหนึ่งวันและใช้มาตั้งแต่ปีสองพันแปดจบจนปัจจุบันนะครับจะเห็นได้ว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า กำหนดโดยธนาคารแห่งประเทศไทยแต่ดอกเบี้ยพันธบัตรเนี่ยฮะดอกเบี้ยพันธบัตรมันถูกกำหนดโดยกลไกตลาด เช่นอาจจะถูกกำหนดโดยตัวเลขเศรษฐกิจ เช่นตัวเลขเงินเฟ้อ หรือกระแสเงินทุนไหลเข้าไหลออกนักลงทุนต่างประเทศเข้าซื้อสุทธิขายสุทธิหรือนักลงทุนในประเทศเข้าซื้อเข้าขาย ตามการคาดการณ์ต่างๆนานาของนักลงทุนแต่ละกลุ่มกันไปนะครับดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า ดอกเบี้ยนโยบายกับดอกเบี้ยพันธบัตรเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันซะเสมอไปนะครับคราวนี้เรามาดูการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในอดีตว่า มันมี การเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับ เราไปดูกราฟแรกนะครับทางซ้ายมือ การปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในช่วงปี สองพันเก้า สองพันสิบ ก็จะเห็นได้ว่า ดอกเบี้ยพันธบัตรนี่เนี่ย ปรับขึ้นไปก่อนหน้าดอกเบี้ยนโยบายประมาณ สิบสอง เดือน นะครับคราวนี้ไปดูไม่นานมานี้เองนะครับในปี สองพันสิบแปด ดอกเบี้ยนโยบายนี้ปรับขึ้นในเดือนธันวาคม แต่ดอกเบี้ยพันธบัตรนี้เริ่มปรับขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนแล้ว นะครับก็ปรับขึ้นไปล่วงหน้าประมาณสักเก้าเดือน คราวนี้มาดูกราฟถัดไปนะครับคือปีนี้แหละ สองพันยี่สิบสอง ก็มีการคาดการณ์กันต่างๆนานาครับว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยที่จนปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับแต่ก็จะปรับแน่บางท่านก็คาดว่า ปีหน้า บางท่านก็คาดว่าปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละก็จะปรับขึ้นแล้วแต่อย่างไรก็ตามดอกเบี้ยพันธบัตรก็ได้เริ่มปรับขึ้นมาแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมเมษายน นะครับดังนั้นเนี่ย เราอาจจะสรุปได้ว่า อัตราดอกเบี้ยพันธบัตรเนี่ย ได้ปรับขึ้นล่วงหน้าก่อนการปรับขึ้นของดอกเบี้ยนโยบายเสมอทุกครั้งไปนะครับเรามาดูกราฟสุดท้ายนะครับ นี่คืออัตราผลตอบแทนของหุ้นกู้ทางซ้ายมือนี้อายุสามปีและทางขวามืออายุห้าปี ในกลุ่ม อันดับความน่าเชื่อเชื่อถือที่แตกต่างกันไป สมมุติว่าทางซ้ายมือเส้นสีเขียว ถ้าท่านลงทุนในหุ้นกู้อันดับความน่าเชื่อถือ Triple A หรือ สาม เอ นะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วนี้ท่านจะได้รับอัตราผลตอบแทนโดยประมาณนะครับ หนึ่งจุดห้า แต่ปัจจุบันนี้ท่านให้เข้าลงทุนเนี่ย ท่านจะได้หรือควรจะได้สักประมาณ สองจุดห้า อันนี้ว่าไปตามตัวเลขของสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย นะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมก็จะนำไปสู่ข้อสรุปที่ว่าถ้าเราจะเข้าลงทุนในตราสารหนี้ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้ท่านไม่จำเป็นต้องรอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายก่อนเราสามารถที่จะเข้าลงทุนได้เลยตั้งแต่วันนี้เนื่องจากอัตราผลตอบแทนได้ปรับขึ้นมาล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณสงวน ผู้เชี่ยวชาญตราสารหนี้ไทยของเรานะครับผมที่มาตอบคำถามว่าการลงทุนในตราสารหนี้ไทยสามารถลงทุนได้เลยไม่ต้องรอดอกเบี้ยนโยบายปรับขึ้นนะครับ และนี่ก็เป็นมุมมองการลงทุนประจำเดือนพฤษภาคมของ Krungthai CIO ของเรานะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ